ไม่ไอคนมาก็แหลกพี่ คนมาก็แหลกเหมือนกัน
อ่า
<laughs>
อืม ไม่แน่ใจมันแหลกไม่แหลกเราไม่รู้ไง
มันบัฟนู่นบัฟนี่ อ่า
มายัง วางยัง
นะเดี๋ยว แต่ว่าไอจุดตรงนั้นมันวางไม่ได้ไม่ใช่
อืม ไม่จำกัดส่งคำเชิญไม่จำกัด เออ เอช ดี อาร์ พี่เปิด เปิดระบบ เอช ดี อาร์ สี่ เค เต็มสูบระบบสูงสุด
<laughs>
เอออันนั้นอันนั้นปิดนะตั้งค่าประมวลผลภาพที่ดีที่สุดอัตโนมัติเนี่ยปิดไปเลย
ฮะ
มันไม่ต้องอัตโนมัติ
เหรอ ยังไงอะระบบ กราฟิก
กราฟิกอ่ะอันที่มันบอกว่า ไอ้อะไรนะ
อ๋อ เอช ดี อาร์เอ้ย
ไอ้
เอช ยู ดี นะ
ไม่ ไม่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 ไปที่โหมดไอ้เนี่ยกราฟิกอ่ะ ตั้งค่าประมวลผลภาพที่ดีที่สุดโดยอัตโนมัติไม่ต้องปิดไปเลย แล้วมันก็ใช้ค่า ค่าการตั้งค่ากราฟิกเนี่ยเออ เข้าใจป่ะ ถ้าอัตโนมัติเดี๋ยวพะ
อันไหนพี่
ก่อนออกอ่ะก่อนออกเกมมันจะเป็นหน้าจอทีวีเห็นป่ะ ระบบอ่ะระบบ ระบบ ตรงเต็มเห็นนะ กราฟิกไง ที่เราแต่งภาพอ่ะ เอา
แต่งภาพ
เงียบ
อ๋อ ตั้งค่ากราฟิก
เวลา
อ่ะ
เออตั้งค่ากราฟิกอ่ะอันที่สามอันที่สามมาปิด
ตั้งค่า เหรอ
อืม เออมันต้องปิด ถ้าใช้ค่านั้นแสดงว่าเรา ปรับให้มันเป็น auto แบบ มันไม่ได้ใช้อีกอันน่ะ ไม่รู้นะพี่ปิด
อืม
คนส่วนใหญ่ที่เขา test benchmark test กราฟิกเขาก็ปิดอันนั้นกัน
โอเค โอเค ได้ผมไปวางตรงกลางนะ
อ่าวางตรงกลางหรือจะเปิด เปิดมันก็ มันก็เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรต่าง อ่า <laughs> ก็เลยปิดดีกว่า
โอเค เดี๋ยววางก่อน
โอเค
วางไม่ได้ ตรงนี้วางไม่ได้
น่าวางยัง
วางไม่ได้
มันไม่ให้เอามากลับไปวางที่เดิมไม่ได้ปะ
ที่เดิม
วางยัง
เดี๋ยวนะ
วางตรงไหน
ทำไมพี่วิ่งเร็วจังเลย โอเค
หืม
วาง
วางตรงไหน
นั่นแหละ ตรงโจกองไฟอะ
บอก โอเค
กองไฟใน ในห้อง
อืม โอเค
เจอไหม
ยังไม่เจอระวังเรื่อยๆดิ ระวังเรื่อยๆพอนั้นมันไม่จำเป็นต้องใช้อะระวังถูกอันแล้วว่าเนี่ย
ถูกนิ้วงอไง
ระวังนิ้วงอนะ อ่าไอตัวนิ้วอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ตัวหานะ
ใช่
ไหนอ่ะ
เจอไหมพี่ ไม่เจอนะ
เออเดี๋ยวดูฝั่งดูหรือเปล่าวะเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ ระวังฝั่งไหนกันแน่เนี่ย
ฮะก็ฝั่งที่มันเป็น
ข้างกองไฟอะ
อ่าข้างกองไฟใช่
เฮ้ยแล้วทำไมมัน มันถึงไอ้นี่ไม่ได้เลยวะรอบแรกได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง
อ๋ออาจจะเป็นเฉพาะ
วาง วางยัง
ฟังนะพี่เราฆ่าบอสเสร็จหรือเปล่า เราต้องไปต่อก่อนนะพี่ ไปต่อก่อนสักพักพอใกล้จะถึงบอสมันก็จะให้วาง เห็นไหม
ไม่เกี่ยวเมื่อกี้เราก็เล่นด้วยกันได้ ได้ไหมวางได้ไหม เออหรือมันต้องเข้าไปข้างในก่อนนะเจอไหม
ได้เอาสมมติอ่าสมมติว่าพี่วางอ่ะพี่วางเดี๋ยวผมหาลองดู
อ่ะเดี๋ยวพี่วาง อืมวางแล้วเออ
อ่ะ หาดิ อ่ะเห็นไหมไม่เจอ
หาดิ
ตรงกองไฟใช่ไหม
อ่าเจอยัง
ไม่เจอพี่ไม่เจอไม่เจอ
งั้นก็เดี๋ยวมันต้องเข้าไปข้างในก่อนมั้งตามเรื่องก่อนมั้ง
ได้ เพราะว่ามันเราฆ่าบอสไปแล้วไงมันก็เลยไม่ให้นี่
แต่พี่ไม่เห็นไอ้ตัวที่แบบโหยืนหัวเราะคิกคักคิกคักนี่มันตัด cutscene พี่เนี่ย
<laughs> เนี่ยมันกระตืบหัวกอเลต
Now, I suppose I'm free.
ไหนอะกระทืบหัวพี่ทำไมพี่ไม่เห็นนะ
I can do whatever takes my
<laughs>
ตัวไหน
fancy.
เฮ้ยไม่เห็น จริงๆเนี่ย
Can I, mate?
ใช่ใช่ผมเห็นในไลฟ์แล้วพี่ไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรมันไม่ได้สำคัญ
เออ เฮ้ยมันต้องสำคัญดิมันคือ cutscene
นะ
อือหือ
ไม่ก็มันเป็น เอ ไอ ไงยืนอยู่แล้วเราก็ต้องไปกดพูดกับมันนะแค่นั้น
จบ แล้วทำไมพี่ไม่กดพูดอย่างนี้มันจะ เกมแม่งเซิร์ฟเวอร์ พาซะแบบหัวเสียเลย
<laughs>
ตอนนี้บัลลังก์ใครเนี่ย
เปิดประตู
มันนึกว่าจะเป็นความเยือกเย็น ไปดูที่ซ้ายหรือขวา
บัลลังก์ อ่าซ้ายขวา
พี่กำลังดูอยู่เนี่ยไม่มีอะไรเนี่ยมาทางซ้ายมันก็ มันมีบัลลังก์ อะไรของมันเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
ขวาร้าย ขวาร้ายซ้ายดี
อ่าขวาไปซ้ายดิ ลงข้างล่าง โอ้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 ยทำไมภาพสีเปลี่ยนนะ เฮ้ยทำไมเราเข้ามาแล้วมันทำไมโอ้อยู่ดีๆมัน เฮ้ยทำไมสีมันเปลี่ยนลงมาข้างล่างแล้วสีเปลี่ยนเฉยเลย แปลกไหม
เอ ดี อาร์ไม่ไหวมั้ง
เนี่ยโอ้โหแล้วเฟรม drop ฟ้า <laughs> มีที่ไหนดีอ่ะไม่ไหว
เออข้างล่างฝั่งซ้ายมันมันไม่มีอะไรเลย
มีด้วยเหรอ เออมันไม่มีอะไรมันให้เขาอ๋อนี่ไงมันไม่มีลงมา ลงมาอีก
อ๋อลงมาอีก เอาไปโผล่อีกที่เดี๋ยวมีรูนอยู่ข้างหลังนี่ว่ะ
อ๋อมีมีมีทางออกมีทางออก ใช่มีรูอยู่ข้างหลังรูสีม่วง
อ๋อนี่ไง ต้องคุยด้วยเนี่ยกุญแจ
คุยอะไรแล้วเนี่ยยังพี่ยังไม่เจอ
ว่าอย่างไร
คุยคุยกับใครเลยเนี่ย
ท่านหญิงร่างทรงเอ๋ย
โอ้เกม
ท่านอยู่ที่แห่งใด
เกมแม่งบั๊ก
<laughs> เก็บผัก ได้โปรดรับองุ่น ข้าไปด้วยเถอะ อืมวิญญาณไงวิญญาณ
งุนน้ำเงินไม่เจอแต่ออกมาพี่ออกป่ามาแล้วเนี่ย
ออกป่าไปแล้วเหรอ
ออกมาแล้วนี่อ่ะโอ้โหเยโด แสงสว่างแห่งความจงเจริญนี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวพี่
มา
ก่อนพี่ไปไปออกป่านี่พี่ไม่ไปฝั่งขวาก่อนเลย สำรวจก่อน เดี๋ยวผมไปขวาก่อนแป๊บหนึ่ง ขึ้นบันไดไป
ไม่ไม่ไม่มาดิมามาด้วยกันดิวางเลย ตรงเนี้ยมันจะมีไอ้นี่อยู่อะ
<laughs> มา
ฝั่งขวาไปไปแล้วไม่มีอะไร
อ๋อมีนะ
ทางนู้นตัน
นะ ไม่มีรูนนะ
ออก ไม่มีออกมาเลย โอ้โหต้นไม้นี่ไงใกล้ต้นไม้เราออกมาข้างนอกยัง ออกมาตรงป่ายัง
อ่ะผมตามทางมาละ
ไม่แล้วมันจะมีไอ้เนี่ยที่ให้
อ๋อเนี่ย จุดมีจุด
จุด จุดพรเนี่ย แล้วก็วางเลย
อ๋อทะเล เดี๋ยวเปิดจุดก่อนเอาผมเปิดแล้วนี่หว่า
อ่า วางยัง
ปีดลันมา
โอ้
เดี๋ยววางก่อน
โอ้โหเย็ดโจ้แถวนี้
โลกใหม่แล้วเนี่ย
อืม เฮ้ยแต่ทางนู้นเรายังไม่ได้ไปเลยนี่ว่าทางซ้ายนี่ว่าเรามาแล้วหรือเปล่า วางยัง
นะ วางแล้วพี่
วางหรือยัง
วางแล้ว
โอเค วางแล้วว่าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ปล่อยแล้ว นี่ไงมาไหม
มาม่าไหม
<chuckles> มาไหมมาไหม
<laughs> อืม
อ่ามามาไหมหิวเลย
<laughs>
เฮ้ยเราเราเราต้องไปทางซ้ายก่อนไหม
นะใช่ต้องลงไปทางซ้าย
น่ะเห็นทางนู้นไหม เห็นตรงนู้นไหม
ฝั่งขวานะ ที่รวมเนื้อเรื่องมันชี้ไปนะ
มาอ่ะ
กำลังไป
โอ้โหเสียงโคตรแรง มาหรือยังเนี่ยไหนกำลังดู เราเกิดยัง อยู่ไหนเนี่ย
โหลดอยู่ครับ cutscene อยู่ cutscene อยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรแหลก
มา
มาเราไปทางนี้นะเนี่ยไอ้ฝั่งนู้นเราเรามาหรือยัง
ยังอันนี้
ไอ้ปราสาทนั้นน่ะแล้วเรามามาแล้วมันมันใช้โลกใหม่เหรอไปหาหาของอะไรกันแม่งเดินเที่ยวแบบเพลินเลยเออข้างในข้างในข้างใน
โลกใหม่ ต้องเปิดแผนที่ก่อนยังไม่หาแผนที่ไม่เจอ
มีรูนเออพี่ยังไม่ได้ดูแผนที่เอ้ยมันมีคนให้คุยตรงเนี้ยบัตรหลวงบัตรหลวง
โหอีลิ อารมณ์ว่าไง
อ่าถ้าอย่างนั้นบริจาคคูณให้ค่าหน่อยอ่าอืมตองมันจะให้บริจาคโอเคบริจาคให้มันสิบรูแล้วกันเอามันสอนมันสอนคาถาอีกแล้วเรียนรู้คาถา
ทำไมอีฉันคุยไม่ได้ อ๋อ เหมาะเหมาะกับสายเวท
แต่ เอ้ยเอ้ยทำไมเจอกับสายเวททั้งนั้นเลยวะเนี่ย
ใช่ โซนนี้น่าจะเป็นสายเวท
โอ้โอ้เสียงตัวป่วนแหลกมากเลยอะเป็นอะไรอีกแล้ว
<laughs> แอบไลท์ไงแอบไลท์